สวัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็นซื้อของที่ร้าน Watsons นะคะ ก็ มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบซื้ออะไรมาบ้าง ตอนที่ไปเนี่ยโปรโมชั่นมันไม่มีอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นอะไร เพราะว่า ที่1แถม1เนี่ยก็คงจะหมดโปรโมชั่นแล้ว แล้วอีกอย่างเขาก็ไม่มีใบโบชัวแจก แต่เผอิญว่าไปซื้อพวกวิตามินแล้วก็ แวะไปดู ก็คือมีคนแม่ฝากซื้อวิตามินนะคะ ก็เลย แล้ว เห็นไอ้ตัวกันแดดเนี่ย อันนี้ลดราคาเหลือ 295 บาทนะ ก็เลยได้ไปซื้อที่ Watsons นะคะ ก็ชิ้นแรกนะคะ อันนี้เป็น บานาน่าโบ๊ททาได้ทั้งผิวแล้วก็หน้าของเด็กนะคะ นี่เป็นของเด็กเขาบอกเป็นสูตรอ่อนโยน โบก็เลยว่าจะลองมาใช้กับหน้า แต่ว่า ไม่รู้จะดีไหม แต่ว่ามันก็คงจะ อ่อนโยน เพราะมันใช้กับเด็กเบบี้นะคะ อันนี้เขาติดไว้ว่า ลดราคา 50% นะ ซึ่งโบไม่รู้ว่าจริงไหม แต่ว่า ราคาที่ซื้อเนี่ยอยู่ที่ 295 บาท ราคาจริงๆเนี่ยโบไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้ลดราคา อันนี้ 295 ส่วนอันนี้เขาติดว่าลดราคาพิเศษเหลือ 5 บาทนะ จากปกติน่าจะ 9 บาท แต่โบเห็นตอนซื้อ1แถม1เนี่ย 14 บาทหรือเปล่าโบไม่แน่ใจนะคะ เลยไม่ได้ซื้อ แต่ทีนี้เห็นว่าลดเหลือ 5 บาทก็เลยได้ซื้อ แล้วก็ลดให้อีก 5% ด้วย ก็ถูกดีค่ะ แล้วก็คุณภาพหรอก็ กลางๆนะ ไม่ถึงกับว่าดีมากค่ะ ส่วนอัน 2 ชิ้นนี้เป็น แลกซื้อลดเหลือ 50% นะคะ ที่ถ้าเราซื้อที่ Watsons ครบ 250 บาทเนี่ย จะสามารถแลกซื้อของลดราคา 50% ได้นะคะ โบก็เลยซื้อมา 3 ชิ้น ไอ้ตัวเนี้ย 2 ชิ้น CA ตัวนี้นะคะ ก็ ลดราคา 50% เหลือ 145 บาทนะคะ อันนี้ใช้สิทธิ์แลกซื้อที่ทุก 250 บาทแลกได้ซื้อได้ชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้เขาว่ามันเป็นตัว Hydration Amino Mineral อันนี้เป็นตัวบำรุงผิวหน้านะคะ เขาบอกว่ามันเป็นใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน แล้วก็ มันไม่เหนอะหนะ อันนี้โบซื้อมาในราคา 145 บาทนะคะ ของ CA ก็เลยไม่เคยใช้ตัวนี้ก็เลยเอามาลองดู เพราะว่ามันไม่เหนอะหนะนะคะ ส่วนฮาดะลาโบเนี่ย โบเคยทำคลิปอันนึงนะที่เปรียบเทียบฮาดะลาโบกับจูจุใช่ไหมคะ ใจจริงใจโบนะ คิดว่าถ้าเกิดไอ้สองตัวเนี้ยหมดคิดว่าจะซื้อจูจูนะ เพราะไอ้ตัวจูจูโลชั่นเนี่ย มันจะซึมเข้าหน้าเร็ว มันจะไม่แบบ เหนอะหนะอย่างที่โบเคยอธิบายไปอะนะคะ แต่ว่า <coughs> ฮาดะลาโบเนี่ย คือคุณสมบัติเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยมันจะให้ความหนึบมากกว่าแบบ แต่จูจูเนี่ยมันจะซึมเข้าผิวเราเร็วดีนะคะ ถ้าเกิดใครชอบแบบว่าซึมเข้าผิวรวดเร็วไม่เหนอะหนะผิวนะ ก็ต้องเป็นจูจูนะคะ ส่วนใครที่ชอบแบบว่าให้มัน มีความหนึบๆหน้าหน่อยก็ตัวเนี้ยค่ะ แต่ว่าตอน ก็ทำคลิปเปรียบเทียบไว้นานแล้ว แล้วก็เคยพูดว่าถ้าเกิดหมดเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าจะซื้ออันไหน แต่ว่าที่ซื้ออันนี้ไม่ใช่ว่ามันดีกว่าจูจูนะคะ แต่ว่า <laughs> ซื้อเพราะว่าจัดรายการ ก็คืออันนี้เขาให้แลกซื้อเหลือ 160 บาทนะ ราคาจริงๆมันอยู่ที่ 320 บาทเขาว่านะคะ แต่โบเคยเห็นขวดใหญ่ของฮาดะลาโบอยู่ที่ 580 หรือ 480 หรือเปล่าโบไม่แน่ใจนะคะ แต่ โดยส่วนตัวโบเป็นคนที่ ผิวผสมแล้ว เวลาหน้าหนาวเนี่ยผิวก็จะแห้งนะคะ ก็จะใช้พวกแบบนี้ก็ดีค่ะ มันดูแบบเหมือนผิวเราชุ่มชื้นเร็วดีนะคะ ถ้าก็อย่างที่โบพูดไปตั้งแต่แรกว่า ถ้าหมดก็คงจะซื้อจูจูแต่ที่ซื้อฮาดะลาโบเนี่ย เพราะว่าบังเอิญ Watsons เนี่ยจัดรายการลดเหลือ 50% นะคะ โบก็เลยได้สิทธิ์แลกซื้อมา ก็มันก็ดีนะคะ ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่ามัน ความเหนอะหนะมันจะอยู่บนหน้าเรานานกว่าไอ้ตัวจูจูแต่ว่าจูจูที่มันเป็นโลชั่นเนี่ยมันจะแบบ ซึมเข้าหน้าเราเลยค่ะ ก็ไป ใครสนใจแบบไหนก็ลองไปเลือกซื้อค่ะ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยได้โปรโมชั่นก็เลยซื้อมาในราคา 160 บาท แต่ว่าขวดขนาดเนี้ยที่ Watsons โบไม่เคยเห็นมีขายนะ ถ้ามีขายเขาก็จะขายขวดใหญ่ไปเลยอะค่ะ โบยังไม่เคยเจอโปรโมชั่นซื้อขวดใหญ่สักที แต่ว่าเจอโปรโมชั่นซื้อขนาดกลางๆเนี่ยนะคะ ก็เลยได้ซื้อของฮาดะลาโบมาใช้ เหลือ 160 บาทนะคะ แล้วโบเพิ่งมาสังเกตว่าฮาดะลาโบนะ มันลายเส้นของ Mentholatum ที่โบเคยบอกว่า มันไม่ซูมนะคะเนี่ย นี่ซูมแล้วของ Mentholatum นะคะ ที่โบเคยบอกว่า ไอตัว cleanser Mentholatum ใช้ดี ก็แปลว่ามันคงจะเป็นบริษัทเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันลายเส้นของ Mentholatum เดี๋ยวนะคะ ไม่รู้มันจะซูมไหมนะ คงไม่ซูมแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ก็ของ Mentholatum cleanser ใช้ดีอย่างที่โบพูดไปนะคะ ก็เพิ่งรู้ว่าอันนี้มันภายใต้เครือเดียวกัน ค่ะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของจากร้าน Watsons นะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ไปพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ